ค่ะสามีนางร้ายนะคะ ที่แบบน้องหนูแล้วกันอะน้องหนูจี๊ดจี๊ดเนี่ยนะก็แบบเห็นข่าวว่าถังแตกยืมเงินทั่ววงการบันเทิงเลยได้ระเบิดเถิดเทิงเลยก็ เป็นอะไรที่น่าเศร้าเนาะคือต่อไปเนี้ยแบบ คืออย่าไปคือเราก็เห็นว่าตระกูลดังเนี่ยเราก็คิดว่าเออดีใจกับเขาเนาะอะไรเงี้ยแต่ที่ไหนได้เนี่ยก็คือแบบพ่อแม่เขารวยไงคือต่อไปนี้อย่าไปเลือกแค่พ่อแม่เขารวยไงเออใช่ป่ะเราก็ต้องเอาที่แบบคนทำมาหากินน่ะก็อย่างอันเนี้ยพ่อแม่เขารวยแต่ลูกเขาไม่ค่อยทำมาหากินเขาก็ตัดออกจากกองมรดกกับเธอเขาเป็นกงสีอ่ะเออแล้วทีนี้เนี่ยพอไปแต่งกับเขาอ่ะ ก็น่าสงสารนางอ่ะนางก็ต้องทำงานแบบเออเพิ่งรู้ว่าร่ำรวยเนี่ยคือนางทำเองล้วนๆเลยเออดีว่าเก่งนะแล้วพอเลิกไปเนี่ยก็นะ คือตำนานรักสี่เศร้าอ่ะจ้ะเออก็คือแบบกิ๊กก็มีสามีแล้วเขาก็มีเออก็คือตอนแรกมันสามเศร้าแต่ทีนี้กิ๊กก็ได้มีสามีมีสามีด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะเออก็แบบไม่น่าเชื่อว่าคือจะทำให้ภรรยาอายเข้าไปอีกก็คือไปยืมเงินทุกๆคนทั่วไปเลยแบบไม่เข้าใจนะคือต่อไปนี้เวลาเลือกคนไม่ต้องไปเลือกนะตระกูลใหญ่อะเออตระกูลรวยพ่อแม่รวยนะพ่อแม่เขารวยจ้าคือบางทีเขาไม่ได้ให้ลูกเออต้องเอาคนที่แบบบางคนนะอาจจะจนแต่ทำมาขยัน แล้วก็แบบว่าแบบดูอนาคตดีก็คือแบบมีเรียนเก่งอะไรอย่างเงี้ยเออเราสร้างกันมาซะดีกว่าอันนี้ดูดิเออแบบก็อุตส่าห์คิดว่าเออจะรวยไปรวยมามันก็ไม่ได้จะต้องรอพ่อแม่เขาตายก่อนหรือเปล่ายิ่งคนจีนนี่ไม่ได้นะเออแบบคือถ้าลูกไม่ได้เรื่องนี่เขาก็ตัดออกจากกองมรดกไปเลยนะจ๊ะ นะฝากไว้คิดจ้ะสาวจะเลือกใครๆก็ดูดีเด้อดีๆเด้อ